จะแซงกลับคืนแล้วหัวไงสุขเจริญหัวยังไงสุขเจริญ
โอ้ยเหลือกำลังเริ่มจะไล่ภายในทีเริ่มจะจี้กันมาเริ่มจะจี้กันมาเหลือกำลังจะแซงกำนัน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 
ใครชนะไปยืนรอชิงนะครับ เที่ยวนี้มีความหมาย ทั้งสี่ทีมเข้าไปแล้วก็มีรางวัลติดไม้ติดมือด้วย
ออก มาเลย
ออกมาเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมครับผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับหนึ่งเดียวในโลกนี้มีที่นี่ที่เดียวที่ท่าสะอาดแข่งเรือน้ำเกลือครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเป็นเรือบ้านหัวแฮดล่องน้ำเงินเป็นเรือบ้านสุขเจริญดูที่ว่าเรือกำนันไม่หมดไม่มีไม่ขยี้กับเรือผู้ใหญ่เรือผู้ใหญ่เรือผู้ใหญ่อยู่ล่องน้ำเงินเรือกำนันอยู่ล่องน้ำแดงต่างคนต่างแรงต่างคนต่างแรงรักษาบารมีกำนันดูที่ว่าดูที่ว่าเรือบ้านหัวแฮดหรือเป็นเรือกำนันจะทำได้หรือไม่ได้
หรือไม่ได้ดูลักษณะนี้บอกว่าผายมาหลายปีแล้วไม่เคยเป็นแชมป์สักทีเว้ยกำนันสำราญทองอ่อนก็ให้เชียร์กำลังใจหัวแฮดหัวแฮดผายแรงแสงขึ้นมาแสงขึ้นมาสุขเจริญไล่ไปขยี้ขึ้นมาหัวเรือจะฐานกันเลย
เอาเลยหัวเรือจะลัดกันจะไล่กันขึ้นมาอยู่หัว หัวบอกว่าจะลัดจะหนีหนีรัดปลอดภัยได้เลยไหมจะไล่กันขึ้นมาอยู่สุขเจริญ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 จะหนีรอดปลอดภัยได้เลยจะไล่กันขึ้นมา
เอาเลยไม่ได้ไม่ได้นะครับในช่วงขณะนี้หัวแฮดลองน้ำแดงเล่นไปเร็วเล่นไปเร็วผมว่าจะได้สุขเจริญลองน้ำเดินแต่แสงแล้วลองน้ำเดินแต่แสงแล้วเนี่ยมาคอได้คอไปไปได้ไปเลยครับหัวแฮดไปได้ไปเลยเพราะว่าในช่วงนี้เราเลยนะครับทางด้านสุขเจริญเริ่มจะเบียดเริ่มจะแซงหัวแฮดตัดแซงกลับคืนแล้วหัวแฮดเริ่มจะแซงกลับคืนแล้วหัวไงสุขเจริญหัวยังไงสุขเจริญ
โอ้ยเหลือกำลังเริ่มจะไล่ภายในทีเริ่มจะจี้กันมาเริ่มจะจี้กันมาเหลือกำลังจะแซงกำนัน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 ไม่ทันเข้าเส้นชัย เรียบร้อยครับ เอา โอ้ย มันจะออกไหนเลยผลยังเป็นทางการทั้งคู่ ไม่ได้ยินครับ ไม่ได้ยินครับ บ่แม่นตั้งแต่ป้ายทะเบียนท้องแต่ป้ายเป็นภาพแบบนั้นฮะ ฮะ พี่น้องที่รักและเคารพครับ แม่นบ่ กรรมการสุดหล่อตัดสินเรือล่องน้ำแดงครับเรือกำนันหัวแฮดเข้าล็อกโอ้โห ไปแซงอยู่เส้นไส้ โอ้ยกำนันสำราญอยู่ไหนเนาะ บ่อยู่ เฮียแล้ว กำนันไป กำนันไปใส่ก่อน
ก็